การประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่อง New Normal Safety Beach in an Era of COVID-19 Pandemic เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2563 เวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมอรุณรัตน์ โรงแรมป่าตองรีสอร์ท ตำบลป่าตอง อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต นำโดย นายแพทย์ธนิต เสริมแก้ว นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่อง New Normal Safety Beach in an Era of COVID-19 Pandemic พร้อมด้วย นางสาวเฉลิมลักษณ์ เก็บทรัพย์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในการประชุมกว่า 100 คน กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการจัดการบริการสาธารณสุขให้กับประชาชน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีบริบทเฉพาะต่างจากพื้นที่ทั่วไป ซึ่งต้องอาศัยกลไกขับเคลื่อนในการกำหนดนโยบายพัฒนา ระบบการแพทย์และสาธารณสุขทางทะเล จังหวัดภูเก็ต เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่เป็นเกาะ อยู่ในเขตพื้นที่พัฒนาสาธารณสุข สุขภาพพิเศษระดับชาติ ด้านสาธารณสุขทางทะเล โดยมีการบูรณาการเครือข่ายที่ปฏิบัติงาน และให้บริการการแพทย์ฉุกเฉินทางทะเล แก่ประชาชน นักท่องเที่ยว ผู้ประกอบการ ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และทุกภาคส่วน ในการดูแลช่วยเหลือประชาชนและนักท่องเที่ยว มีเป้าหมายยกระดับการบริการด้านสาธารณสุขทางทะเล ให้มีประสิทธิภาพ รวมทั้งการจัดการความปลอดภัยทางทะเลและชายหาด และทรัพย์สินของนักท่องเที่ยว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต จึงได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่อง New Normal Safety Beach in an Era of COVID-19 Pandemic โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงาน เพื่อประสานความร่วมมือในการปฏิบัติงาน ให้เกิดระบบบูรณาการ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลและชายหาด ระหว่างหน่วยงานรัฐ ภาคเอกชน และมูลนิธิ เพิ่มพูนความรู้ผู้ปฏิบัติการฉุกเฉิน ให้สามารถปฏิบัติการช่วยเหลือ และดูแลผู้ประสบเหตุทางน้ำที่ถูกต้อง รวมไปถึงเป็นการกระตุ้นการเจริญเติบโตด้านเศรษฐกิจ และสร้างความมั่นใจด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตอีกด้วย